ที่ปทุมธานีกันหน่อยครับ อันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.คลองหลวงครับได้มีการรวบนะครับแก๊งลักรถจักรยานยนต์ซึ่งสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและเตรียมที่จะขยายผลติดตามนะครับตัวนะครับและก็จับกุมนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และก็จักรยานยนต์ของสภ.คลองหลวงครับได้ร่วมกันทำการจับกุมนะครับผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์นะครับรถจักรยานยนต์ได้จำนวนหนึ่งรายก็คือนายวัชระนะครับหรือแบงค์อายุ ยี่สิบสาม ปีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรพร้อมด้วยของกลางก็คือรถจักรยานยนต์จำนวนทั้งหมดสี่คันนะครับโดยทางด้านผู้กำกับนะครับของสภ.คลองหลวงเนี่ยได้เปิดเผยว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเวลาประมาณสัก หกนาฬิกาสี่สิบนาทีได้มีคนร้ายเนี่ยจำนวนทั้งหมดสามคนได้เข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์นะครับยี่ห้อ Honda นะครับรุ่น Super X นะครับน้องเอ่อ Zoom X นะครับแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีเขียวของผู้เสียหายหลบหนีไปโดยหลังจากก่อเหตุแล้วคนร้ายเนี่ยได้ร่วมกันเนี่ยนำรถจักรยานของผู้เสียหายเนี่ยไปจอดซุกซ่อนอยู่ที่บริเวณใต้ตึกนะครับของหอพักนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.คลองหลวงครับได้มีการลงไปในพื้นที่และก็ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทำการสืบสวนจนกระทั่งพบว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมเวลาประมาณสัก หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีได้มีคนร้ายจำนวนทั้งหมดสองคนเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นคลิกสีดำแดงนะครับแล้วก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์นะครับยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีเขียวเนี่ยไปจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันบางจากบนถนนนะครับพหลโยธินขาออกในตำบลคลองหนึ่งจากการสืบสวนก็ทราบว่าคนร้ายคนที่หนึ่งและก็คนที่สองเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งจากการตรวจค้นภายในห้องพักดังกล่าวนะครับก็พบกับนายวัชระครับอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาเนี่ยนอนอยู่ภายในห้องพักดังกล่าวโดยนายวัชระเนี่ยยอมรับสารภาพว่าเป็นคนร้ายซึ่งปรากฏตามภาพจากกล้องวงจรปิดและได้ร่วมกับนายสิทธิกรหรือนายอ่างอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับแล้วก็นายขาวหรือยาอายุเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับสัญชาติกัมพูชาเนี่ยได้ร่วมกันก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์จำนวนทั้งหมดสามคันจากนั้นก็นำมาจอดไว้ที่ใต้ตึกนะครับซึ่งห่าง ไม่ห่างกันมากนักนะครับจำนวนทั้งหมดสองคันแล้วก็นำอีกคันหนึ่งเนี่ยไปจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับอีกหนึ่งคันเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยจึงได้แจ้งนะครับกับนายวชิระผู้ต้องหาเนี่ยในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และก็รับของโจรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.คลองหลวงครับอยู่ระหว่างการขยายผลและก็ทำการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาอีกรายต่อๆไปนะครับซึ่งก็อยากจะฝากให้ประชาชนเนี่ยอยากจะจอดรถเนี่ยก็อย่าเสียบกุญแจค้างไว้ที่รถนะครับหรือว่าแหมจอดในที่ที่เสี่ยงนะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ก็ขอสวัสดี นักข่าวแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับสำหรับสภ.คลองหลวงนะครับ เราได้รับแจ้งจากผู้เสียหายในพื้นที่สภ.คลองหลวงว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยหายเป็นจำนวนมาก นะครับแล้วก็เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เมื่อได้รับรับแจ้งแล้วเนี่ยทางทีมงาน ชุดปราบปราม การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับของสภ.คลองหลวง ได้ติดตามจับกุมนะครับแก๊งลักลักรถจักรยานยนต์ที่ตระเวนอยู่ในพื้นที่ของของสภ.คลองหลวงโดยเคสนี้นะครับเราจับกุม ผู้ต้องหาได้จำนวนทั้งสิ้นสาม สามคนนะครับซึ่งมีผู้ก่อเหตุสามคน และได้รถของกลางมาจำนวนสี่คันมีรถฟีโน่นะครับแล้วก็ ฮอนด้าคลิกนะครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นสี่คัน นะครับโดยเหตุเกิดที่หอพักกอล์ฟซิตี้บริเวณถนนพหลโยธินนะครับ โดยพฤติการคร่าวๆคนร้ายนะครับตระเวน ลักรถจักรยานยนต์บริเวณ ที่พักของ กอล์ฟซิตี้แล้วก็จากตึกหนึ่งเอาไปซ่อนไว้อีกตึกหนึ่งซึ่งมันมีจำนวนหลายตึก หลังจากนั้นก็นำรถเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ ปั๊มบางจากริมถนนพหลโยธิน เพื่อตระเตรียมการที่จะดำเนินการชำแหละรถแล้วก็นำรถเนี่ยไปส่งขายตามช่องทางที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทางทีมงานสภ.คลองหลวงได้ติดตามจับกุม มาได้พร้อมของกลางในวันนี้ครับอตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบทราบอยู่ครับก็รอดำเนินการต่อไปครับ ส่วนข้อห่วงใยนะครับอยากฝากประชาชนในพื้นที่สภ.คลองหลวง กรณีที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะครับขอให้ใช้ความระมัดระวังไปจอดรถไว้ที่ตามหอพักตามตลาดตามจุดสาธารณะก็ตามนะครับขอให้ล็อกรถให้เรียบร้อย นะครับอย่าประมาทเลินเล่อเสียบกุญแจทิ้งไว้นะครับเพื่อ เป็นการสุ่มเสี่ยงง่ายต่อการโจรกรรมรถ แล้วก็ ขอให้ไปจอดรถไว้ในที่ที่มีแสงสว่างนะครับในที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยนะครับ เบื้องต้นมีตรวจสอบประวัติแล้วมีประวัติยาเสพติดนะครับ
พฤติกรรมของแก๊งนี้ครับในการ
พฤติการใช่ไหมครับ ก็ถ้ารถคันไหนเนี่ยมันมองแล้วเนี่ยว่ามันง่ายต่อการโจรกรรมอ่ะอย่างเช่นเสียบกุญแจคาไว้ก็ตามหรือว่ารถยังไม่ได้ล็อกนะครับ เนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงนะครับเกิดการถูกโจรกรรมได้ง่าย